สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องของเราเกี่ยวกับ นกเขานะครับซึ่งมีเนื้อหาสาระมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปชม ดู วิถีชีวิตของนกเขานะครับในลำดับต่อไปนั้นเรามา ฟังเกี่ยวกับ การต่อนกนะครับซึ่ง การนำนกเขามาเลี้ยงนอกจากจะหาซื้อมาตาม ตลาดหรือจากคนรู้จักทั่วไปแล้วนะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ จะได้นกเขาป่ามาจากท้องถิ่นที่อาศัยโดยตรง และยังเป็นนกป่า 100% นะครับนั่นก็คือ การที่จะต่อเอานกเขามาเลี้ยง เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ การเลือกลักษณะนกต่อนั้นตามตำราโบราณที่กล่าวไว้ก็คือลักษณะนกดีที่เป็นมงคล และนกที่เป็นอัปมงคลแล้วยังจะกล่าวถึง ลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยซึ่ง กล่าวถึงนกต่อทั้งนกเขาใหญ่และนกเขาชวาไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ลักษณะนกต่อของนกเขาใหญ่นะครับจะต้องมีลักษณะตามตำรา ก็คือ คอยาวนะครับหน้าเง่า เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับทีนี้คอยาวนั้น สำหรับนกเขาใหญ่จะเป็น นกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ จะเป็นนกที่ขันเก่ง ขยันไม่เกียจคร้านนะครับและอดทนครับ เท้าใหญ่จะเป็นนกที่มีกำลังมากนะครับ ปีกไขว้จะเป็นนกที่ดีและอดทนพอๆกับนกป่านะครับ หางไพร่นะครับจะเป็นนกที่มีลักษณะดีเหมาะสมกับการเป็นนกต่อ แต่นกชนิดนี้ก็หายากมากกว่านกลักษณะอื่นๆนะครับ สำหรับนกเขาชวานั้นในการเลือกนกเขาชวาที่จะนำไปต่อเป็นนกต่อนั้นควรเลือกนกที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ นกหน้าเง่านะครับก็คือนกที่เมื่อยืน ตั้งตัวตรงหน้าและจะงองุ้มเข้าหาตัวเหมือนม้าหมากรุกนะครับ สังเกต ตัวม้าของหมากรุกนะครับนกหน้าเง่าจะเป็นอย่างนั้น นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ขยันอดทนและดุนะครับ นกมีเขาใต้คางมากก็คือนกที่มีขนสีขาวบริเวณ โคนปากล่างมาจนถึงใต้คางนะครับและยาวไล่ไปถึง ตรงส่วนปลายของปากล่าง นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ นกขนความที่ก้นมากนะครับ คือนกที่มี ขนเล็กๆอ่อนนุ่ม ลายออกไปทางสีครามนะครับ ในบริเวณใต้ท้องลำตัวตั้งแต่ใต้ปีก จรดมาคลุมข้อพับขานกนะครับ และไล่ไปจนถึงโคนหางคลุมส่วนก้นนกไว้ทั้งหมดนะครับ นกลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นนกที่สามารถต่อนกเข้ามาได้มากนะครับ นกลายถี่นะครับ ก็คือนกที่มีขนตั้งแต่บริเวณต้นคอถึงกลางหลังนะครับ เป็นลายถี่ และเชื่อมต่อกันตลอดนะครับ จากปีกด้านหนึ่งยาวมาถึงกลางหลัง และเลยไปอีก ด้านหนึ่งนะครับ นกที่มีลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ ต่อไปนกแข้งแดงนะครับ คือนกที่มีแข้งสีแดง เล็บขาว นกลักษณะนี้เป็นนกที่อยู่ในสกุลสูงนะครับ สามารถต่อให้นกป่าเข้ามาติดได้มากนะครับ สำหรับนกแข้งแตก ตลอดนะครับ คือนกที่มีลักษณะ เกล็ดแข้งแตกคล้ายกันกับ ไก่ชนที่มีเกล็ดแข้งแตกนะครับนกลักษณะนี้เป็นนกที่สามารถ ต่อนกตัวอื่นได้มาก มีใจนักเลงดุและไม่กลัวใครนะครับ ฉะนั้นก็พึงสังเกตได้นะครับว่านก เขาแต่ละชนิดแต่ละตัวนั้นสามารถนำมาเป็นนกต่อได้อย่างไรบ้างนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปเราก็ มารับชมรับฟังคลิป เกี่ยวกับวิถีชีวิตนกเขานกชวานะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็
พี่เหมือนพี่เลยเนี่ยหนู เนี่ยคนนี้ก็เป็น คนนี้ไม่ร้อง
ร้องอย่างนี้
มายัง อันนี้ถ้าเวลาเขาโกรธจะกอดแน่น
นี่น้ำตาก็ไม่มีเหลือเลย
โกรธ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ อยากจะไปไหน จะไปซื้อขนมไหมไปไหม ปล่อยกับพื้นเลย แม่ไม่ไปไหนเลย นี่น้องหมากินนะคะ ดูสิเห็นไหม น้องหมาไม่รู้จักไหม รู้ตารู้ตารู้ตา รู้สิน้องหมาไม่ลืมตาไม่ลืมตาเลย ไม่ลืมตาเลยเราจะให้ดูไม่ลืมตา เนี่ยเป็นไง อุ้ยดูนักเรียน ไม่เพื่อนไปเรียนไหม ไม่เพื่อนไปเรียนไหม ปล่อยแล้วหนูจะไปไหน ปล่อยแล้วก็เดินหนีแล้วก็เดี๋ยวก็ลุกตามเอง เงียบเร็วๆเสียงดังไปไหมคะ ไปไหม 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 ไม่ใส่รองเท้า อะไรแม่ไม่ไปไหนเลย